ออกัสแม่จะถามหน่อย แม่ชื่ออะไร แม่หนูชื่ออะไร
พี่อู
อะไรนะ
พี่อู
ใช่เหรอ ปกติออกัสจะเรียกอะไร
เรียกยายอู
<laughs> ตกลง แม่ชื่ออะไร
4 คูณ 4เป็น8
ฮะ
4 คูณ 4เป็น 8
4 คูณ 4เป็น16 4บวก 4ถึงจะเป็น8ลูก แม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไรครับ
มอมแมมเหมือนหมาเลยอ่ะ
อ๋อกัดมอมแมมเหรอโอ้อาบน้ำไหม บอกก่อนแม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร
พี่อู
โอ้ยหอมแก้มหอมแก้มพี่โอ๋หน่อย
ไม่
<laughs>
นี่เนี่ย
ปกติจะเรียกยายโอ๋นะ
<laughs> ใช่
ตกลงมีแม่หรือมียาย
ยาย
เหรอยายโอ๋เหรอ
แม่มีสับปะรดอยู่ตรงนี้